เราเองคิดว่าเขาว่าเป็นภูมิแพ้เพราะว่าเขาไม่ได้กินนมแม่ คนที่สองเราก็เลยไม่อยากให้เขาแบบเป็นภูมิแพ้ คืออยากให้เขาแข็งแรงด้วยนมแม่ค่ะ ชื่อแก้มยุ้ยค่ะ เป็นคุณแม่ลูกสองแบบแบบ full time ค่ะ ก็น้องคนแรกเราไม่ได้ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงแบบนมแม่ค่ะ เพราะว่าเรากลับไปทำงาน เพราะว่าคนแรกอะเราเองคิดว่าเขาว่าเป็นภูมิแพ้ เพราะว่าเขาไม่ได้กินนมแม่ คือเราก็แอบโทษตัวเองนิดนึง พอน้องคนที่สองเนี่ยเราก็ผ่าคลอดเหมือนกับคนแรกอะค่ะ ก็เลยไม่อยากให้เขาแบบเป็นภูมิแพ้ คืออยากให้เขาแข็งแรงด้วยนมแม่ค่ะ ก็เลยตั้งใจ ก่อนหน้านี้ก็เคยใช้ของแบรนด์อื่นนะคะ มันไม่ได้ผลอย่างที่เราต้องการนะคะ น้ำนมมันมาไม่ได้เยอะเลย ปั๊มรอบนึงได้แค่ออนสองออน ไม่เคยเกินนี้เลยค่ะ แล้วก็เลยแบบเห็น Jessie Mum ผ่านฟีดค่ะ ก็ ลองดูก็ได้ <laughs> พอลองดูแล้วมันก็โอเคขึ้นมากๆค่ะ บวกกับคำแนะนำที่อยู่ในกลุ่มด้วยค่ะ ที่แม่ๆเขาแบ่งปันประสบการณ์ ถึงเวลาปั๊มนมก็จะมีการเตือน <laughs> ว่าถึงรอบปั๊มนมแล้วมาปั๊มนมกันเถอะอะไรเงี้ยบางทีเราระหว่างปั๊มนมเราได้อ่านแล้วก็ได้อะไรมันก็เหมือนเป็นการเพิ่มพูนความรู้ของเราไปด้วยค่ะ ตอนนี้น้องอะทานนมแม่ล้วนได้หมดเลยค่ะ ทุกมื้อเป็นนมแม่ไม่ต้องเสริมนมเลยค่ะ มันพอดีมากๆ แค่นี้ก็ happy แล้วค่ะ